คลิปนี้เราจะมาสรุปอัปเดตของ solsrng Eon หนึ่ง สี่จุดห้า นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามกันด้วยนะครับ ของรางวัลที่จะได้อัปเดต Easter Egg ครั้งที่แล้วนะครับ ก็จะมีดังนี้นะ มีออร่ามาใหม่ สอง ออร่านะครับ ออร่า rework หนึ่งออร่า ระบบกระดาน quest ใหม่นะครับ ก็จะมี quest เช่น สุ่มหาออร่าใน biome นั้นๆ หลักหมื่น แสน ล้านขึ้นไปนะครับ quest ที่จะต้องเอาของจาก biome นั้นมาใส่ในถ้วย เช่น อยู่ใน biome ฝนก็ต้องใส่ของใน biome ฝนมาใส่ในถ้วยนะครับ quest ที่จะต้องฆ่าคนตามจำนวนที่ quest บอก on อยู่ในเกมตามเวลาที่ quest บอก ในอนาคตอาจจะมี quest มาใหม่เพิ่มเติมนะครับ การปรับ balance ถุงมือพอไลท์คอดีไวนะครับ จากเปอร์เซ็นต์สามร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ โชค เปลี่ยนเป็น ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์กลับมาเป็นปกติแล้วนะครับ Heavenly Potion นะครับ จากต้องการ roll ขั้นต่ำ หมื่น นะครับ เปลี่ยนเป็น สองหมื่นห้าพัน roll แล้วนะครับ Potion of Bound นะครับ เพิ่ม ร้อย Lucky Potion ในการ craft จากตอนแรกที่ไม่มีนะ ก็คือการ nerf นั่นเองนะ Bounded หนึ่งอันเหมือนเดิม เพิ่มสาม Permafrost จาก หนึ่ง เป็น สาม นะครับ แล้วก็เพิ่มเป็น ยี่สิบ Lost Soul จาก ห้า เป็น ยี่สิบ นะ ซึ่งทำทำไมก็ไม่รู้นะ nerf ทำไมแค่นี้ง่ายๆไม่ชอบ ข้อมูลที่สรุปน่าจะมีแค่นี้นะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ